อากูยปลาคอแม่ พ่อใหญ่สมจิตเราหมานมื้อนี้พี่น้องยกขึ้นกันนะครับโอ้ปลาคอแล้วเนาะ
มื้อนี้เลาหมาน ปลาค่อ อืม
เราเอาแต่รุ่นใหญ่ไปไว้พุ้นรุ่นน้อยอยู่นี่พี่น้องเลย
อืม
ป้า <laughs> คือคักแต่ว่า ปลาไปเลยเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งนะครับดึงแล้วดึงแล้วโอ้ปลาคอปลาคอนี่ โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ย
อืม
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม กับแม่ปางแรงนี่ว่าเราออกไปยามเบ็ดครับ
ถ้าเบ็ดไว้3มื้อแล้ว
สามมื้อนี้แหละครับหลังจะได้ปลาค้อใหญ่มีท่านเห็นนี่จักโตแต่ว่ามื้อนี้เอาไปจอบท้องนา ว่าอันซุ่มผู้รับเหมาเพิ่นมาว่าเรามาถมดินเลาะข้างนามีท่านเห็นเท่า
มาแล้วบ่เฒ่า บ่ทันมีผู้ใดบ่ทันมีคน
ก็เลย มาเลี้ยวเบิ่งเบ็ดเพกประเทนข้าวตีมือมือห้อยปลาไปเลยเนาะสันดอก
ไปเฮา
ส่วน แม่ปางเอากล้องไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะสันดอกไปพี่น้องบาดนี้ เนาะไปทงนาแล้วบาดนี้
แดดกำลังสิอ่อนพี่น้องอ่อนรึแก่ตอนนี้
ทงขะแยงก็ว่ามันเอาละเอากระตองแล้วได้ครับนี่อย่าลืมไปบัดนี้พาไปรุ่นนำกันเด้อครับ
จักอ่อนจักแก่ล่ะเราบ่รู้
<laughs> แต่ว่าฮ้อนแท้ได้ช่วงนี้ ครับพี่น้องก่อนเราไปยามเบ็ดพอดีมาเห็น พ่อใหญ่สมจิตมาหาป่า โอ้ยลงก็ลงมีได้แล้วหกเห็นแต่
พู้นทางพู้นน่ะแหมมันจั่งสิเห็นเลาพู้นน่ะ
หูอยู่เห็นแต่โหรีบลอกรีบลอกพุ่นน่ะ
พู้นน่ะ เจ้าก็ย่างไปพู้น
ห้องเสื้อก็มีได้ยินได้ครับซ้ำนี่
ไปย่างลงซ่อมนั่น
เบิ่งปลาสักก่อน พี่นะเบิ่งปลาเล่าพี่นะ ปลาที่โถ อากูยปลาคอแม่ พ่อใหญ่สมจิตเราหมานมื้อนี้พี่น้องยกขึ้นกันนะครับ
มื้อนี้เลาหมาน
คือพี่น้องเบิ่งคือๆกันเนาะ พูดอ่ะปลาคอมีแต่ตัวงามๆเรามาโจมพักครับ
คุณนายก็สั่งเลยเถอะ
โจมพักอีโตก อันนี้ก็ ปาดมื้อนี้เราหมานตัวนี้ไหมเบิ่งพี่น้องพุ่นนะ ปลาเปลือนั่นดำมัน
ที่นี่
ตัวดำๆอยู่ใน
ปลาค่อ
โอ้ปลาคอแล้วเนาะ
อืม
เราเอาแต่รุ่นใหญ่ไปไว้พุ้นรุ่นน้อยอยู่นี่พี่น้องเลย
อืม
โอ้ปลาเสริมปลาก้าปลาขาวมีเบิด
เราเย็นเด้ ค่ำมาเลาเย็นเด้
ขังไว้ก่อนเดี๋ยวมันละตาย เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งพ่อใหญ่สมจิตเพิ่นอยู่แนวเลยวะ
เจ้าไปลงหั้นล่ะนั่นน่ะ เรากำลังลิแลดลิแลดเข้ามาอยู่ <laughs> เลาสิโจมมาพี้บ่เฒ่า
<laughs> พี่เคย
เจ้าไปเอิ้นห้วยไป
<laughs> วนกลับเห็นแต่โหรีบหลอกรีบหลอก เดี๋ยวเราพาไปถามข่าวเพิ่นจักหน่อยครับ พี่ล่ะครับพี่น้อง เห็นแต่รีบหลอกรีบหลอกมาเซิงนี่ล่ะโอ้เห็นแล้วบาทนี่โอ้ย คักบ่ เบิ่งพ่อใหญ่สมจิตเราหา หอยบ่นี่ เพิ่นได้ปลาหลายแล้วเพิ่นมาหาหอยได้บาทนี่พี่เคย หาหอยบ่ คือคักแต่ว่า เรามายามเบ็ดก็เลยเหลียวเห็นเพิ่นนั่นอยู่ฝั่งนี้ก็เลยมา เบิ่งกันนะได้ปลาโอ้พุ่นน่ะเพิ่นได้หอยบักหลายนึงครับพี่น้อง ไปบัดนี้ไป
ยามละบอนบิดยามละบอน
อันมีท่านได้ยามได้พี่เขยกำลังจะไป พอดีเหลียวเห็นเพิ่นก็เลยห้ามมาเบิ่งปลากันนะซั่นดอก โอ้หมานได้น้องมื้อนี้มีแต่ปลาค้อตัวงามๆ พุ่นน่ะเพิ่นงมหาหอยเสรีครับพี่น้อง ปาดเบิ่งนี่หอยเพิ่นได้มาเพิ่นเราไปตอนพี่น้องบ่เพิ่นคือหาคักแต่มื้อนี้
เพิ่นสิเอาไปให้ลูกสาวเพิ่นเด้
โอ้ไปเฮาลูกสาวเพิ่นพุ่นน่ะ
ตำบักหุ่งเด้นางอันนั้น
โอ้ลูกสาวเพิ่นตำมะฮุง
ตำบักหุ่งอยู่เขาวง
ไปเสิร์ฟตำป่าตำพะโอ้ยคักพุ่นน่ะมีแต่หอยงามๆนี่ครับ
แรงเพิ่นว่าเพิ่นสิมาการ
ทางนี้ก็
แรงเพิ่นว่าเพิ่นสิขี่ยางการ
ลุงซิดเพิ่นมาเลี้ยงควายครับพี่น้องบ้านเพิงเฮา
รอดเพิ่นว่าสิกันการหอยว่า
โอ้ยก็ได้การพ้นแล้วลุงเลย
เราสิมามื้อแลงบ่
เออมื้อแรง
เราสิมาลวกสะสมไว้เด้นี่เนาะ
เพิ่นสิขี่ยางอันนี้ล่ะเอามันก็ต้องตักเอาเลย
อ๋อ ได้การเลยแล้วมันฮ้อนเอามื้อนะมันอ้อหลายถ้าได้หอยเอากึมจนห้องมันติดมองเราโอ้โหเรายกมองก็มีเงิน ไปบ้านนี้ไปลุ้นเบ็ดได้ครับพี่น้อง
ลงทานนี่บ่เฒ่า
จังว่านะ คือหกเสร็จแล้วท่านั้นท่าต้นขาม
เอ้าพญาน้อยปลาถึกเบ็ดยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ไป ยากจะได้หอยขั้นก็หลายขั้นลงมองมีเงินทาง
แต่ฮ้อนฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
บรรยากาศฮ้อนจังเลยได้ครับพี่น้อง
บ่จักหน่อยล่ะใจหีน่ะ
นี่แหละลงท่านี้เลยนี่
วานนี่ก็รุ่นจอทอ มื้อนี้สิมาลุ้นเบ็ดมื้อนี้
ลุ้นเบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้
วานนี่โอ้ใจสิหลุดขูดสิขาด
พุ่นละอยู่เลิกๆพุ่นนะ มาได้ถือกล้องลงไปแย่งครับพี่น้องเบิ่งนะแม่ปางเราลงน้ำมีได้น้ำเพลงพี่ได้ครับเพลงข้างพุ่นนะ
เอ้า บ่ได้เด้เอ้า
ถือกระตองไปพร้อมแล้วนี่ อ่ะถ้าไปลุ้นนำกันเด้อครับพี่น้อง เบิ่งแล้วนึงคืองูเป็นลวงลางลงลางเบิ่งแล้วนึงคือป่าครับพี่น้องพุ่นนะมันเบิ่งมีอ้อ มันอยู่ไกลครับ
อีหยังอีหยังก็ต้องไปเบิ่งล่ะไป
ฮะไปเลยก็ต้องไปเบิ่งแล้วเนาะกระตองมาป่านนี้ เราก็ต้องไปพร้อมเด้ ถึงถือกล้องเอ็นเอาเลยเนาะ
เอาก็ยกขึ้น
ไป แย่งให้พี่น้องเบิ่งแล้วเราไม่ได้ถือกล้องคืนมาไว้จะก่อนมันยังกลับแป๋ว <laughs> เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเผลอถือเบ็ดซะนี่เดี๋ยวนี้ เอาถ้าไปรุ่นนำกันเนาะครับ
เดี๋ยวเบิ่งทางอย่าเหลียวเบิ่งกล้อง
<laughs> เบิ่งขวัญละพุ่นนะหกถ้าได้พี่น้องมองหามลงไปนี่นะ ระดับน้ำเพลงคอ อีกจังหน่อยนี่ครับ ผมพักลงกันเด้อ ลอกครอบจะเป็นหอยขั้นจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง มองป่าหญ้าต้องเจ้าออกวิทป่าหญ้าซะก่อน เคยจะวิทย์ละบ้านี้โอ้หอยเซอรี่ฟูดีตัวนี้ พ่อใหญ่สมจิตผัดว่าเรามาการแมลงการหอยแล้ววะ ไปให้ เอาจมน้ำ ไปลูกสาวเราเสือตำป่า
ถือกล้องมาพร้อมมาแลง
<laughs> อันนี้ก็แม่นได้ครับเบ็ดพ่อน้อยนี่คันใหญ่ๆนี่ แต่ว่าเหยื่อมันคือละร้อนละตายเมื่อละคือว่า โอ้ร้อนครับพุ่นนะเบ็ดใหญ่เด้
เจ้าบ่ได้เอาแนวมาเปลี่ยน
มีได้หามัน แดดฮ้อนนี่แหล้วว่าจะไปหาปลาเข็งมาซื้อไม่ก็ไม่ทันได้ไปอยู่ เอาเปิดเกาะพักออกมานำบานนี่
เจ้าคือออกมานำ
โอ้ย อ๋อ ห้องพักออกมานำมาห้องเบ็ดตื่มแล้วเนาะ ปลดออกกันคือพักบุ้งหลุมมานำหลัง ลูกเขยมีอยู่ครับลูกเขยไปธุระ ศรีสะเกษอุบลกลับมามื้อนี้แหละ แต่มาหอดดึกจังไรครับไปแต่เมื่อวาน ก็เลยเอามากับแม่ปางครับมื้อนี้ สองตายายมายามเบ็ด มายามเมื่อวานก็มีทื่อเพลอครับเมื่อก่อนก็มีทื่อ มื้อนี้ปะออกมา เลาะทงนาหาพี่น้องมาขุดลอกหนองว่าอย่าเฮอเพิ่นถมที่เฮอเลาะน้ำยังที่มันหาดมันพัง เพิ่นเป็นท่านได้มาครับ ก็เลี้ยวเบิ่งเพกเบ็ดคือสีติ่งติงปลาเพลอเนาะซั่น เบิ่งแนวนึงปัดยามมันล่วงลางคือจะงูนี่ ถ้าไปลุ้นนำกันเด้อครับพุ่นละ เห็นแต่เพกเบ็ดติงยูดยูดอยู่พุ่น น้ำก็เลิกได้ครับพี่น้อง โอ้ลมละบาดนี่ เป็นทิวละบาดนี่ลมเป็นทิวน้ำละบาดนี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องพุ่นละอยู่ไกลๆพุ่นละ นั่นๆเห็นบ่ครับ
เจ้าปิดไว้ซะก่อนไปฮอดจั่งเปิดอีก
<laughs> พุ่นอะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ป่าไปเลยเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันเด้อครับ พุ่นน่ะคนไปเคอแล้วมันเริ่มดีนแล้วเด้อบาดนี้ ตอนเลี้ยวลงมาแต่พุ่นมีตีงแห้งกระดอได้ครับพี่น้อง มาคือๆคือวืดวาดวืดวาด เบิ่งแล้วนึงว่าแม่นงู เลี้ยวลงมาแต่ถึง นี่แหละครับหลังนี่แหละครับ ปลาไปเลยเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อครับ โอ้โห แม่นปลาขอบ่พี่น้อง เอาดึงแล้วดึงแล้วโอ้ปลาขอปลาขอนี่ โอ้ ตัวงามอยู่ตัวนี้แม่
ปลาหยังเฒ่า
ปลาขอปลาขอ <laughs> ปลาขอว่ะ <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยมีเฮากระต้องเสย โอ้เฮาแล้วบัดนี้โอ้มีใหญ่ปานเลยพี่น้องแต่ว่าตัวงามครับพุ่นนะ โอ้สาเหลียวลงมาแต่พุ่นละวันปลาตัวใหญ่ ลงลางลงลางอยู่บัดมาคือโลมีใหญ่กระดอครับพี่น้อง อะ ถือว่าได้การอยู่ดอกสำนี้ก็ได้หอยเอาเลยเนาะแต่ได้แก้เพกเบ็ดก็แล้ว แกเพกเบ็ดกันเด้อพี่น้องเอาขึ้นทางสายเบ็ดนี่แหละ เลี้ยวลงมาแต่พุ่นว่ามันงูเป็นล่วงล่างล่วงล่างอยู่พอน้อยก็ เลี้ยวเบิ่งนั่นคือปลาลาด มันอยู่ไกลครับ บัดลงมาคือแม่นปลาคอครับพี่น้อง ผู้ทุกมวยไว้อยู่เด้แต่มาหลงซนจังไหม ละแก้วเลยล่ะครับหลังนี่ ดึงถือข้างบ่เนาะ ห่วย <laughs> มันแม่นบ่เนาะพี่น้องบ้านนี้ มันทกทางพิษแล้วบ่เนาะ มันทกพิษอีหลีบ่พี่น้อง ว้ายดึงพิษไล่แล้วล่ะมา <laughs> รูดได้ยังไงล่ะนี่รูดระบาดนี่ เราได้จับเข้าเบ็ดไปนำแล้วครับพี่น้อง นี่บาทนี่ ได้แล้วพี่น้องเนี่ย โอ้ตัวมีใหญ่ปลาเลอครับพี่น้องซาเลียวเห็นลงมาแต่พุ่นหรือว่ามัน ปลาลาดใหญ่บ่ว่าเป็นลงล่างลวงล่างเดียว เดี๋ยวเราไปเบิ่งโซงพุ่นนี่เดี๋ยวพุ่นละครับเนี่ย โซงปลาไปโตก ตอนนั้นเป็นสีกองๆให้มันพักทับบ่สินะ เดี๋ยวขึ้นก็ได้ครับป่านนี้ คือตัวเดียวเท่าไอ้ดอนนี่ ว่ามัน ทั้งพุ่นก็มีแม่นนะ สายเพกยังปกติ ตัวมีใหญ่ปลาเลอบัดลงมาละเลี้ยวเบิ่งตะพุ่นละห้วย คือตีงแห้งแท้วะ เบิ่งหน่อยนึงว่านปลาขาวน้อย <laughs> ยังไข่อยู่มันพอได้ปนอยู่ละสำนี้ก็ได้ ถือว่าได้การเนี่ย เดี๋ยวขึ้นฟังกันเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
เอาขึ้นมา
หอดฟังก็ได้พี่น้องบ้านนี้
น่ะไอ้พ่อใหญ่สมจิตกำลังสิเอาแล้วพุ่น
เดี๋ยวเบิ่งตะเทิงแล้วว่ามันตัวใหญ่พี่น้อง ตัวพอปนอยู่หรอวะ นี่ครับตัวปลา
แกงพอดีละเฒ่า
พอปนพอแกงอยู่แล้วพี่น้อง กินเบ็ดโด่งบักใหญ่ปลาตัวน้อยๆไปพี่น้องกันมันมีคนคิดเงินจะน้องแล้ว
ไปหาพ่อใหญ่สมจิตบัดนี้ เปล่าเด้บ่ทันการเด้ ไป
นี่เสียรถเลยครับ
เอาเนี่ยไปเอาโก้งมา
เสือกระตองนี่ละ
แล้วก็การสูบยาอยู่พุ่นน่ะ ฟังผลมันพ่อใหญ่สมจิต
นึกว่าถือตัวใหญ่เบิ่งมาตีงคือตีงแห้งแท้นั่นเนาะ มันลงไปแล้ว
สวัสดีครับแฟนคลับสวัสดีครับ
ดีครับนี่ป้า
เฮ็ดจังไดล่ะพ่อใหญ่สมจิตน่ะ
โอ้คือได้ตัวงามแต่พี่เคย
หมดมือบ่มื้อนี้
นี่ปลาน้อย
มื้อนี้หมดมือบ่
ออกมา ฟังสายนี่บ่
วังไปเงินอยู่ที่ละ
เพลงแล้ว โอ้หมานตัวสนามมือนี่
นั่นแหละ
บักหอย
คือหาหอยหลายเดี๋ยวไปให้ลูกสาวบ่
มาหอย เขาเลย อันนั้นเขาว่าไปขายก็ได้
โอ้
โอ้เอาไปกิ้มบ่
หอยก็ดีตัวนี้ได้เงินพร้อม
ไป กิมขายกิโลละ120
มื้อแลงสิมาบ่มื้อแลง
น่า
ฮะ
มื้อแลงสิออกมาบ่
แต่ว่ามื้อแรงว่าละมาการเบิ่งอยู่ลอดขอบมัน
เออ
มันเห็นดีอยู่ได้พี่เคยมาการเอาอยู่มิแต่น้อยใหญ่ๆ
นั่นแหละที่เราละ
มาการเอาเด้อ
ขี่ยางลงน้ำ
คนน่ะพ่อใหญ่สมจิตหมานพี่น้องเอ
ทางในทางนั้นนะที่เราเล้ย
ยหมานก็พอหน่อย
โอ้ตัวนี้เป็นแต่จะอ่อนเนาะตัวนี้ไหม
ได้ในกินอยู่บ่เอานะแม่
ได้อยู่พี่เคย
บ่
นี่เด้
อยู่เฮิรนกันยังขังอยู่เด้ แต่ว่าเห็นมันคึกดึงแห้งได้ยูดยูดว่าปลาตัวใหญ่
นี่เด้
ก็เลย
<laughs>
โซ่ยายปางมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะเราถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง
อะ
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
ก็พ่อใหญ่สมจิตเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมมื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมกับแม่ปางออกมายามเบ็ดพอดีมาพ่อพี่เคยเพิ่นมาโจมพักเพิ่นบัดได้จบเจอเด้ครับ
เอ้าสูบยาแล้วเนี่ย
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไปกลับบ้านทันพี่เคยเฮา
เอบาทนี่
ค่ำละ ไป
ว่ามันอะไรปลาลาด
เออ
<laughs> เลยว่ามันตีงมันปลาลาดแล้วลวงลางลวงลางห้วยแม่นแล้วละมาว่ะ
ไปพี่น้อง
โซ่ยายปางออกมาเลยแล้วมาว่าปากขอ